ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinnary Prin กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราใช้งาน iPad เครื่องนี้เนี่ยมาประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ คำถามที่เราได้รับจากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาในหลายๆคลิปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิป What's on my iPad หรือว่าคลิป unboxing นะครับ เพื่อนๆมักจะถามเราว่า iPad เครื่องนี้งอไหมใช้งานมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการตอบคำถามพวกนั้นเนาะว่าเราใช้งานมาตอนนี้มาประมาณ 2 เดือนกว่าและ iPad ของเราเป็นยังไงบ้างงอไหมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า iPad เครื่องนี้งอหรือเปล่านะครับ เราต้องมาทราบสาเหตุของการที่ iPad มันจะงอก่อนว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็จากที่เราไปลองดูหรือว่าไปหาข้อมูลมาเนี่ยสาเหตุของ การที่ iPad จะงอเนี่ยมันเกิดได้จากการที่ตัววัสดุของตัว iPad นะครับ บางทีเขาออกแบบมาเพื่อให้มีน้ำหนักเบาเนาะเขาเลยเลือกใช้อลูมิเนียมที่มันค่อนข้างอาจจะเบาแต่ว่าไม่ได้มีความแข็งแรงขนาดนั้นนะเนาะทีนี้ พอมาใน iPad Gen 4 รุ่นนี้ครับเขาก็ยังใช้วัสดุเดิมแบบ iPad Pro ปี 2018 อยู่ ฉะนั้น เครื่อง iPad ที่มีโอกาสที่จะเกิดการงอได้เนี่ยคือ iPad ที่จะเป็นโมเดลประมาณนี้นะครับ จะเป็นเจนนี้ที่เป็นขอบตัดแบบนี้นะครับ การที่ iPad จะงอได้เนี่ย ถ้ามันเกิดจากวัสดุแสดงว่ามันต้องมีแรงกดทับนะครับ ไม่ว่าจะในทางไหนนั่นเองเนาะ ฉะนั้น เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการงอของ iPad นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู iPad ของเรากันว่าวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่า iPad ของเรานะครับ ก็ยังมีความ ตรงอยู่เนาะ ยังรอดอยู่นะครับ ระวางกับพื้นก็ เรียบเสมอดีนะครับ ยังไม่ได้งอหรือว่าโค้งอะไรยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะตอบคำถามใครหลายๆคนแล้วนะครับว่า iPad เครื่องนี้เนี่ยงอหรือเปล่าตอนนี้ที่เราใช้มาเนาะ ซึ่งในการใช้ iPad เครื่องนี้นะครับ เราก็ค่อนข้างระวังเลย เพราะว่าก็เสพข่าวมาเยอะเนาะ เราดูคนอื่นที่มารีวิวว่ามีงอบ้างไม่งอบ้างนะครับ เราก็พยายามหาวิธีที่ พยายามจะเซฟ iPad เครื่องนี้ให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะมาแชร์ด้วยนะครับว่าเรามีวิธีทำยังไงที่คาดว่าจะทำให้ iPad เครื่องนี้มันจะไม่งอไปกับเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วิธีแรกนะครับก็คือเราจะหาเคสมาใส่ iPad เครื่องนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ iPad เครื่องนี้เพียวๆแบบนี้เลยเนาะ โดยปกติเราจะใส่เคสนะครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ 2 อันเนาะ ก็การที่เราใส่เคสนะครับ มันจะเป็นการป้องกันตัวรอบเครื่อง iPad ด้วยเนาะ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องงออย่างเดียวเนาะ ด้วยความที่ตัวกล้องอะครับมันนูนขึ้นมาจากตัวแผ่นหลังทั้งหมดเลยเนาะทีนี้เวลาเราสมมุติว่าเราจะเขียนงานหรืออะไรเงี้ยถึงแม้เราจะแบนราบลงไปเลยนะครับ มันยังเกิดช่องว่างระหว่างตัว iPad กับพื้นอยู่ ฉะนั้นเวลาเราลงน้ำหนักลงไปเนี่ย มันก็มีโอกาสที่น้ำหนักมือของเรามันจะกดลงไปนะครับที่ตัว iPad อาจจะทำให้เกิดการงอได้เนาะแต่ว่าถ้าเราใส่เคสเนี่ย ตัวแผ่นหลังข้างหมดเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเรียบเดียวกันหมดเลย พื้นผิวเดียวกันหมดนะครับเวลาเราลงน้ำหนักไปมันก็จะกระจายน้ำหนักไปทั่วเคสเนาะ ทีนี้มันก็จะไม่ได้เกิดแรงกดทับไปที่จุดใดจุดหนึ่งเนาะอันนี้เราก็เชื่อว่ามันน่าจะไม่ทำให้ iPad งอได้นะครับแล้วก็วิธีที่2นะครับเราจะพยายามเลือกเคสที่ฝาหลังเนี่ยจะมีความแข็งแรงค่อนข้างเยอะหรือว่าแข็งนิดนึงเนาะก็จริงๆเราเคยทำรีวิวเคสไว้หมดแล้วที่เราเคยใช้ทั้ง2ตัวเลยนะครับให้เพื่อนๆสามารถลองกลับไปดูได้เนาะมันจะมีตัวหนึ่งที่ แผ่นหลังเนี่ยค่อนข้างอ่อนนิดนึงเป็นซิลิโคนธรรมดากับอีกตัวหนึ่งเนี่ยแผ่นหลังค่อนข้างแข็งแรงอันนี้ก็จะค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันจะโอบอุ้ม iPad ของเราเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนรูปไปได้แน่นอนเนาะวิธีที่3ที่เราเอามาใช้นะครับก็คือเวลาเราเขียนงานเนาะ มีน้องๆหลายคนที่ดูช่องนี้นะครับก็ใช้เรียนออนไลน์หรือว่าใช้จดงานเนี้ยครับก็เวลาที่เราจดงานเนี่ยหลายคนอาจจะ ปรับเคสเนาะถ้าเป็นเคสแบบไตฟอนเนี่ยก็จะปรับให้เป็นสามเหลี่ยมที่ขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับเวลาจด แต่ทีเนี้ยถ้าเรากังวลว่ากลัวการลงน้ำหนักแล้วมันจะกระจายไม่ทั่วเคสจะลงไปที่จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะเอาเคสแบนราบลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับมันจะทำให้การกระจายน้ำหนักเนี่ยลงไปที่ทั่วเคสเนาะมันก็จะลดการลงน้ำหนักไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับทีนี้มันอาจจะช่วย ลดอาการที่ iPad มันจะงอได้นะ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับคือเราจะไม่ใส่ iPad เครื่องนี้ลงไปรวมกับของในกระเป๋าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าสาเหตุของการที่เกิด iPad งอเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะทราบแล้วเนาะอย่างที่เราบอกว่ามันเกิดจากการกดทับการเบียดอะไรต่างๆเนาะถ้าสมมุติว่าเราใส่ iPad ลงในกระเป๋าอะครับมันมีโอกาสที่ของในกระเป๋าเนี่ยมันจะเบียดหรือว่าทับตัว iPad ทำให้อาจจะเกิดการงอได้เนาะซึ่งเราก็ค่อนข้างกลัวเราก็ไม่เคยเอา iPad ใส่ในกระเป๋าเลยนะครับเราจะใช้เป็นกระเป๋าใส่ iPad แยกแล้วก็ถือถ้าจะเอาไปใช้ที่ทำงานหรือว่าจะเอาไปใช้นอกสถานที่ที่ไม่อยู่ในบ้านหรือว่าที่หอนะครับอันนี้เราก็มันน่าจะเซฟได้ระดับหนึ่งเลย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปว่าใช้งานมา 2 เดือนครึ่งแล้วเนี่ย iPad เครื่องนี้เนี่ยงอหรือเปล่านะครับ แล้วก็วันนี้เราก็แชร์เทคนิค เล็กๆน้อยๆเนาะที่จะช่วยป้องกัน iPad งอไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผู้คนลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Pinnary Prin ไว้นะครับ ยังไงก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ลงเนี่ยก็จะได้เตือนเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะก็คอนเทนต์เกี่ยวกับ iPad เนี่ยจะมีออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย